สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ ไผ่กิมซุงที่เราเพิ่งได้ปักชำนะครับต้องบอกว่าเป็นการปักชำนะครับตัดแล้วก็มาเสียบลงดินธรรมดานะครับโดยที่เรามีสูตรของเรานะครับซึ่งสามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูในคลิปของการปักชำ กิ่งไผ่ซิมซุง ไผ่ซิมซุงแล้วไม่ใช่แล้วนะครับเป็นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งนะครับ ก็ผ่านไป4วันนะครับเราก็มาดูนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ยอดของเขานี่เริ่มที่จะแทงขึ้นเยอะแล้วนะครับเห็นไหมครับ เริ่มเยอะแล้วนะครับไม่ได้ต่างจากการตอนเท่าไหร่การตอนนี้ท่านอาจจะเสียเวลาในการที่จะไปดูรากดูอะไรครับแต่ว่า ตรงนี้ท่านไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นครับเอามาเสียบไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งการตอนก็บางครั้งก็ต้องตัดมาแล้วก็มาพักไว้สักระยะหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้ไม่ครับ ตัวนี้อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็เริ่มที่จะมีหน่อแทงขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับผม เสียบทิ้งไว้10กว่าต้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ นะครับตรงนี้ก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะวิธีง่ายๆในการที่เราจะขยายพันธุ์ไผ่นะครับต้องบอกว่าไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ ประมาณสักหัวแม่มือก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เปรียบเทียบกับหัวแม่มือก็ประมาณนี้หรือจะใหญ่กว่านิดนึงก็ได้นะครับเพราะเวลาเราปลูก ก็ยังไงก็ต้องเขาก็ต้องโตอยู่แล้วนะครับ ขอให้เขาติดรากติดอะไรไปก่อนนะครับ ผ่านไป 3-4 วันถือว่าผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประมาณสัก1เดือนหรืออาจจะ3สัปดาห์ก็น่าจะลงปลูกได้แล้วนะครับสำหรับการปักชำกิ่งไผ่กิมซุงนะครับวิธีง่ายๆท่านก็ลองไปทำดูได้ในการขยายพันธุ์ไผ่กิมซุงครับลองดูนะครับ